ปากบ่ไปไอบ่ดังจังแม่นคือความเบา มันสู่เมียผู้เฒ่าบ่ได้
อ๋อ
ก็ยังว่า
เดี๋ยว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 ขอยคืนพ่อแล้ว
มีหยังอีก
ขันเวลาเขาไปเที่ยวคอนเสิร์ต
เออ
โอ้ยไปเห็นกับเขาให้กิน
พอแล้ว
ต้มไข่กินเอง
ต้มไข่กินเองมึงที่นาข่อยกำลังเป็นรูปไข่มึงที่มึงที่
เออ แม่นอยู่
เดี๋ยวหนิงหน่องข่อยขึ้นออกแล้ว
ฮะ
เอาผู้เดียวมันเป็นอย่างสั่นละ
อ่า
เฮาต้องเอาหลายๆคน
บ้า
อ้าว
โอ้มักไงเพราะเราแต่ผู้เดียวกับผมสิตายมึงต้องเอาหลายคนอยู่
อ้าวคันคันผู้หนึ่งบ่อยู่ผู้หนึ่งก็ต้องอยู่เฮาบ่ต้องไปต้มไข่กินเอง
อืม
อ่าเฮามีเมียหลายคนแม่นบ่ล่ะ
อืมอืมอืม
ให้คนนี้ หุงข้าวเออคนนี้นึ่งข้าว คนนี้ตำน้ำพริกอ่าคนนี้ต้มยำคนนี้ซักเสื้อ
อืม อืม
อีกคนหนึ่งซักกางเกง
หลายคนหลายได้หลายไม่เฮ็ดเฮือนงาม
นานแม่นความข่อยบ่ล่ะ
ข่อยเสียคนไว้ทีเดียวจะมาย่อข่อยเหรอ
ว้าวเหตุผลมันบ่แม่นโอ้
คือคือ
ถามไผเบิ่งก็เสือเอาเฮือนนี่ก็เมียเฮาเฮือนนี่ก็เมียเฮาเฮือนนั่นก็เมียเฮาเอออัน
มันมันมันแมนบ่ล่ะเอาซอยกู
เอาบ่แม่นจังได๋คืนนี้นอนเฮือนนี่คืนนี้นอนเฮือนนี่เฮือนนี่หน้าบูดเฮาก็ไปเฮือนบ่หน้าบูด
เออ
เออ
เฮือนนี่จมเฮาก็ย้ายไปเฮือนบ่จม
เอออันนี้น้องเอาเป็นร้อยแล้วไอ้ครับว่าสันน่ะ
เฮียนได้
เออ
เป็นร้อย
เออ
ปาด
คอยยืนคิดอยู่นึงหั่น
นี่หยังมาขึ้นซ่าแท้
บ่ได้ว่ะ
มีหยังอีก
คิดผิดล่ะ
พิษมองไหนครูบา
แปลว่าเมียหลายคนบ่ได้ หาเขาเกิดบ่พอใจเฮา
เปียงอ่ะ
เขาร่วมหัวกันสไตลุ่มสกรรมเฮาแบนแต่แต่เลยข่อยว่านี่
เออ แมนแมนแมน
ไม่มีปัญหาสามีลอยคนหนึ่งสิไปย่านหยังแต่เพิงทั้งเส้นแสนโตบนตัวไล่ตอดข่อยคือบ่เห็นมีปัญหาหยังเลยเห็นบ่
โอ้ยเท่าตาตีเบ้ยกะลาเผิงมันจะมีปัญญาหยังสูบยาไปเป่ามันก็เหงา
แม่น
อันนั้นมิมเด้อครับคุณอาว ปอบทั้งมึง
อันนี้ไม่ยังสั่น
เพิง
เพิง
เพิงจังไหน
เพิงแม่ซ้ำนิ้วก้อยนี่
บ่คือมิ่มตัว
บ่แล้วไล่มันซ้ำเข็มยิบจักนี่
อาปาด
ไปล่องซิมมึงที่ละสามไล่ละขั้นบ่ไข่เมาเงินนำข่อยแท้แม่
เออ
มิมมันจะเป่าข้วนของยาซื่อๆมันก็หดตัวแม่นบ่เป่าดอก
เอาเจ้าพานมาแล้วบ่
ตอนนั้นข่อยหั่งเป็นเด็กน้อยอยู่ตัวอายุสิบสองปีท่านตัว ไปพ่อหั่งเพิงแขนอ่านต้านย้อนต้นทมนั่นเนี่ย
เออ
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพ่อแม่ป๊าดที่ตัวหั่งเพิงมันใหญ่กว่ากระคืดอยากได้น้ำก็บ่ก็กระดังไฟสุม
เออ
เสยวะนี่เนี่ย
เอา
เฮิงนั่นนะ
แล้วบ่ย่านไฟวะนี่เนี่ย
เหวย
บุยมาหยาบมามึนตายมึงแท้ว่าสันดอก
ไม่สิได้กินสัตว์
ก็ไม่ซัวโลแล้ว
เหวย
พอถือไม่ข่อยซัวปุ๊บขาดบึ้มลูกไล่ข่อยก็แล่นรถซะแล้วข่อยอ่ะ
เออ
เห็นว่าแล้วว่าท่านข่อยได้ว่าแต่ถ้าเป็นแสนแสนโตยังไม่มีทางแต่ป่านนั้นข่อยยังบ่เลิกลมความตั้งใจ
กลับไปอีกจนไหนพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
มือหลังมาไม่แล้ว ส่วนหมูมาอีกกูต้องเอาอะไรห้างเพิงห้างเนี่ยกาว่าเสียวน้ำมันไปขาย
เออ เออ
โอ้มันมีหัวน้ำ
บ่มีหัวน้ำจะได้ท่องใสมันไปขายขวดละร้อยสองร้อยพุ่น
เออ
ห้างนึงได้เป็นยี่สิบขวดพุ่นน้ำเพิงนั่นน่ะ
นี่ห้างนี่เพิงหลวงซ้ำ
เพิงหลวงห้างคาว่าพี่อ่ะ
สิบ่ได้เป็นร้อยขวดพุ่นบ่ซั่น
แต่สิบ่ได้เป็นร้อยขวดพุ่นหรืออีพ่อกูตั้งใจมากกับมูสามคน
เออ
ได้พายางคนละผืน
เอามายังขยาง
เป็นเกาะป้องกันเฮาเฮาต้องมีวิธีการตัวพอมาปรับอยู่คนละมุมเลยผู้หนึ่งอยู่มุมนั่นผู้หนึ่งอยู่มุมนี่ผู้หนึ่งอยู่มุมนี่ห้างเพิงอยู่กลางแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ เออ
มึงเด้อแต่ลงมือกันเลยเขาลงมือก่อนเลยทีแรก
อ่า
เอ
ฟาดปุ๊บหลดพอฟาดปุ๊บปั๊บหั่งเพิงขาดย่วยลงมันก็แตกวึ่มมาแต่เฮาเขาก็แลนเขาในพายาง
เออ
เสียงมันตอดพายางสวดสวด
ว้า มันตัดว่าเขาหรอ
พอวีทากเลยเห็นว่าซ้ำกันกับฝนตก้ใส่พายาง
โอ
นี่หัวคนมันต้องดีก็เพิง
เนี่ยก็เพิ่ง
เอ๊ะ
อืม
หมูผลมาอีกสองคน
เอา
เอ้า
มันว่าให้เขาเอาน้ำในหมอพะนะ
เออ
เอาก็เอาที่เราบ่ได้ว่าแบ่งกันกินเฮาฮักกัน
โอ้ใจกว้างเนาะเจ้าก็ได้
ใจกว้างฮักหมูฮักพวก มามันแทนที่พายางมันหลายๆคนมันแทนที่มันสิพากันเข้าพายางยายกันมันบ่เข้า
ฮะ
มันมาหมุนเข้าพายางนะข่อยพื้นเดียวนั่น
เอา
ห่วย
พายางกับพื้นบ่ใหญ่เลย
เออ
บ่สิกว้างอยู่บ่
บ่แล้วห้องข่อยน่ะกว้างเม็ดยาวเม็ดนึง
ท่อมูหั่นล่ะ
พ่อมูลน่ะ
ห่วย
บัดนี้ถึงคิ้วข่อยเป็นผู้ดึกกว่านี่
เออ
ก้อนหินก้อนบักใหญ่ข่อยก็เข้าไปใกล้ๆซะแล้ว
เออ
ย่องเข้าไปใกล้ๆก็ฟาดเลยเลยล่ะ
แม่นบ่เนาะเจ้านี่
โว้ยบ่แม่นจะได้หาจะได้ขอไม่ทางเที่ยวนึงแล้วมันยังติงตีนนึงได้สิโยดลงเลยนั่น
เออ
บุ๊บเที่ยวขาดวึ่มลง
หมดเลย
มัดเลยบาดที่นี่แม่มันแทนที่ที่บินขึ้นควานมันบ่ขึ้นจะได้วึ่มมาใส่ข่อยพอกับมัมที่เขาพายางหากินใส่ไอ้สองคนมันไม่เน็กตีนไว้แล้ว
เออ เอา
ข่อยละแล่นอ้อมพายางอยู่พายางเจ้าของเจ้าของบ่ได้เข้าบาดเดียว
ไอ้จังได๋เนาะฮะนี่
ห้นทีบอยู่ไม่มองอยู่กับมัมส้นตัว
ห่วย
เพิงเมื่อทั้งไล่ข่อยขึ้นเบื้องเตียวเหลือแต่แต่ห้างขาวเปิ้นเวินอยู่เขาว่าซุ่มนั่นเขาสนุกกินว่าสัน
เออ
แม่มันจักแม่จะว่าน่ะห้างนั้นมันบินไล่ข่อยผู้เดียวเอา
เป็นแสนแล้ว
เป้ยเขาเอิ้นเท่านี้หนองโคกหับ
มันคือว่าจังสั่น
เลนตั้งแต่สามโมงแรงจนหอดห้าโมงแรงเอา
ป้า
เลนหันคันเลนสามมันกับบินท่านในแมนบ่จำเป็นเลนหมดสุดหันเจ้าของ
ด โคกบ่กว้างมั้ง
บ้าบ่กวงจะได้จะว่าไปใส่ต่อไปใส่ขืนผู้ก็แต่ต่อหอดหน้าพ่อใหญ่น้อยเลยหอดหน้าพ่อใหญ่เล่า ดึกผู้ละใส่หน้าพ่อใหญ่อ้นล่องหน้าลุงที่สวนขึ้นโน่นมักทั่วดินมัดปพ่อหินแม่สร้างก้อนบักใหญ่อยู่หั่น
เออ เออ
มันโปกคุ้มโดยงาไม้พอกำมลเขาใต้หัน
เออ
พอแล่นหันก็มันนั่งเศร้าไม่แห้งโดนเตือบเสียงวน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 ไก่หัวเข้าไปเลย
เอ้ย โอ้ยฉลาดเนาะ
นั่นเห็นว่าโอ้ยตาเลื่อนๆทำสูไปเห็นกูเลิกเผิงเลย ไม่ยังไง
สินแสดงเขาออกแล้วเนี่ย
โอ้ยปอบมึงควันมึงงุ้มแห
โอ้ยงุ้มเหมากระตั้มตั้มเลยเว้ย
นั่งคุยกันอยู่ดีๆดึกยังด่างงุกงับลงหุ่นกูว่ามันยังวะ
โอ้ยมากระมองกันว่ามีสินยังเป็นวันนี้งุ้มแหพะนะ
เดี๋ยวก็ รู้ว่าสันไหม
โอ้ยมองกันมีสินเนี่ยเห็นว่าก็ได้ เออ
ไม่ยังอ่ะ
เอากระล่ำนี่แหละเฮ้อ
โอ้ยกูว่ามึงเหยียบทานไฟไปอยู่พลาดเออเราว่าสัน
มันโมเมนเออได้นะเนี่ย
เนี่ย
เออคำเกินคำแต่เตือนทีมาของหมอลำเขา
เนี่ยไอ้ล่ำไปว่าหันคือว่าฟ้าเอ้ยสัน
หมอนั่นลำทำนองอุบล
เนี่ย
ข่อยลำทำนองขอนแก่นบ่คือกัน
ที่
เจ้าสังเกตมองนี่พอ
มองเลย
คันเออแล้วขอนแก่นรถ
ที่
คันฟ้าเอ้ยอุบล
โอ
สัง้เกตมองนี่
โอ้นอบ่คือกันเนาะ <laughs> เออ
เออ ก็จะว่าก่อนข่อยแม่เนาะ
เอาข่อยกับคนฟังอยู่ขอนแก่นคือกันไหมเนาะ
อยู่ขอนแก่นกะหังว่าให้ข่อยล่ำจบแล้วล่ำเศร้าแล้วจังว่า
ข่อยยันเจ้าว่าข่อยได้ล่ะ
ว่าอย่าง
คนขอนแก่นคือบ่เสียคนขอนแก่นคือกันนั่งเซเวอยู่พอดีว่า
เจ้าสิมาว่าพร้อมกันจังไหนบ่อนพระสวดมนต์มาสั่งเว้าแท้
เนาะข่อยยังคิดยากอยู่
นั่งอ้าปากจังปังอยู่หั่นน่ะ
<laughs>
มึงจะเว้ากูช่างหลาย
มุ้ยจะบ่อยข่อยงับเลยทีนี่
บ่
บุ้ยกินไส้จะว่าไงเขาหรือ
โอ้ยขันซื้อหลายกันที่สหันใจฉันนั่งโจโลอยู่หันน่ะ
จักปฏิว่าข่อยว่าทำตามคำบอกอีกละ
ยะติงนั่งคือคือก่อนเสาเนี่ย
บุ๋ย
กูช่าง
นั่งอยู่ซื่อๆน่ะนะ
เอ
โอ้ย ตายเลยลูกค้าขั้นหลังทำไมพูดได้กี่เก่าให้เนาะฮะน่ะ
อย่างห้าต้นไม้พุ่นน่ะ
เนี่ยคือว่าบ่อยเตียงท่านน่ะนี่คือย่างอยู่ท่าน บางห้านี่ไม่ได้ไหนวะ
ติงแบบห้าห้า
เออ
มันตั้งได้เดี๋ยววะตั้งบ่อยเตียงย่างไปหาต้นไม้ว่ายังไหวอยู่
เออแสดงตัวพ่อหู้ผู้มาฟังจะเฝ้าบน
มาท่านมีบริวารอย่างนี้ล่ะ
อาขวเมื่อยเหรอ ข้าพเจ้าคือนายโจรมีหน้าที่หดร้ายหมายขาแต่ท่าเดียว
แม่นแล้วขั้นขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็เอิ้นพ่อค้าไปซะต้อง
ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยว
ไปใส่เอก ล่ำให้มันแล้วตะกอนจังหนีโอ้ย เหตุงานสุกเอาเผากินทิมกลางว่างเครื่องงานกูกติห้างย้อนมาล่ำตุ้มปอบไปนี่อีนี่ละ
กูนายปอซีฟังล่ำเด้
เอ้ยขึ้นสองคำ
ภาคเหยียบยางมือ
คือวางสั่น
ทั้งเว้าทั้งจม กันยังว่าก่อนล่ำเขา เจ้าก็ฟังเขาสิยายเม็ดยายน้อยไปในไปหยัง
คอยวานเจ้าสิขึ้นรถไฟหนีจากงานคอยเลยแล้วเนี่ย
เลย ฟังเขาสิยายมันก่อนล่ำมันไปได้เพียงไงเนี่ย
สีใหญ่เม็ดใหญ่หน่วย
เออ
เนี่ยใหญ่ห่างเลยเด้อ
มันไปหยัง
ขี้ขั้นซ้ำ ขั้นฝนบดีแล้วหญ้าใครเขียดเกิดกันแล้วเลยท่านแล้วบาดเนี่ย
ว่ามันสามเขาสามมันเนี่ยเนื้อหาสาระว่ามันพืชผล
โอ้ที เนาะ <laughs> บึกไข่เว้ย
เว้ย เนี่ยหอดใส่ละ
ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยว
จังสิเหรอมันฆ่าโมโหอยู่ว่ะ
เฮ้ยเจ้าจะสอนหมอลำข่อยหลายหมอลำข่อยลืมความล่ำล่ะ
แล่นเลี้ยว
ไม่ยังแลนเลี้ยว
ขึ้นรถไฟนั่นละ
เอ๊ะกูบ่ได้ยินคำว่าขึ้นรถไฟ
ขึ้นไฟแล้วว่าหันจะให้ลงอีกขี้ข้านขึ้น
อุ้ย งูหมอลำจะไหนมันมาไงเธอนี่ไหม เศร้าคุยกันตั้งโดนสิมันแลนเลี้ยวเลยวันนี้ไหม เกิดผู้เขาเจ้าเขาก็มานั่งลงว่าหันไม่ยังสู้แลนเลี้ยวพอดีว่าอยู่ละ ว่าเต็มมัดทุกคำมันจังค่อยมีทีมา
คันคอยล่ำความเก่าเจ้าก็สิว่าคือการล่ำแม่นบ่
บ่ บ่ว่าจักเม็ด
บ่ว่าติ
มันจังมีทีมา
บ่ว่าก็สิตื้มให้
อย่าไปเฮ็ดสุกเอาเขากินปะนั่น
สิตื้มให้ซั่นน่ะ
เฮ็ดงาน
ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยวลงไปฮอดสงขลา
ไปตายยังไก่แต่บอกว่าเล่นอยู่ละวัดป่าหันโอ้ยเฮ็ดยังไม่กูนักอกนักใจน้ำมอลำตุ้มปอบอีกเลย
สิไปไต้หวันก็สร้างข่อยไปโอ้นะ
มันก็ยากก็ผู้ไปส่งเขาที่ละบัด
ข่อยซื้อกินอะไร บ่ต้องไปส่งข่อยมันสิจานละแสนมาขอซื้อเนี่ย
เออจากหูคันว่าจังสั่งก็แล้วไปสิไปไกลก็นั่นข่อยก็บ่ว่า นอกเกิดหมอลำแกล้งเจ้าภาพ ลำเลยแล้วแหละพากันขี่เครื่องบินไปเส้นกินอยู่ไต้หวันพุ่น ให้เจ้าภาพเป็นผู้รับผิดชอบแล้วโอ้ยเฮ็ดบุญวัน
ยากตายมันนั่นจะอยู่ได้กินนี่ไหม
โย่คนเฮามาหายื้อยามทำข้าวก็ ก็
มีฮอดปลาแดกขายผลอยู่ที่ไต้หวันน่ะฮอดสมปลาจอมสมปลาน้อยผลแก้วปลาแดกมีเบิด
บ่ได้ว่าได้ล่ะมีหมดละทุกมองนั่นละพูดถึงว่าเสน่ห์ไปติดนี่ติดตีน
ซื้อสองทำไมกินได้แปดเดือนพุ่นอ่ะ
แม่นแนวคันกินบ่ทันฮอดหมู่เกิดเฮ็ดพุ่นต่อ
เว่าดูแลกูก็ ช่างเว้ย
เอาเหตุงานวันเกิดเที่ยเดียว ให้หมอลำทุกข์ย้อนย้อนเสียค่าเครื่องบินไปจ่ายค่ากับเขาวอยู่ก็ตกไก่ว่า
โอ้เศร้าสมเศร้าปากนะแม่
ลำก็ว่าตั้งใจลำเจ้าก็หยุดเจ้าก็หยุด เนี่ย
สินแสดง
นี่ไหม
นั่นละ สินแสดงของเจ้าก็จะเบิ่งก่อนคักได้ไหมเว้ย
ว่ากระเบื้องหมดทุกเม็ดทุกหน่วยตัวน่าเจ้าของบอกข่อย
โอ้ยเบิ่งกับเบิ่งปลิงหาเฮานี่แม่นลอกแรกหรอก
ยกมือขึ้นก่อนก็เหลียวน้ำมือจะมันจะพาไปใส่ไหม
ว่าสิว่าหัวมันมันคักมันขาดเว้ย เนี่ยฮอดใส่อีกแล้วบู
แน่แน่เรื่องอีกล่ะ ขึ้นรถไฟเลยแล้วลงไปมาสงขลา
โอ้ ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยวลงไปฮอดสงขลา
อ่า
ไปถึงเมืองยาราขี่รถไฟไปหาปน
โอ้เดินสายหาปนจริงๆตัวนี้
คันมันมีคนหน่อยแต่เงินหลายข่อยปนอยู่
มันคือสลัดแต่ว่า
คันคนหลายข่อยบ่สู่ยังคนไตเขาไหลแทง
ย่านก็ไปหากินไก่เตี๋ยไปปนเอาอย่าง
ปนเอาฮอดกระป๋องแป้งฮอดกิ๊บปักผม ปนฮอดซุ้มกระป๋องนมอยู่มือเด็กน้อย
โอ้ยโจรตายเอือตายอยากเดือกสันเนาะ
มันบ่แม่นตายคือตายอยากได้พอได้เนี่ย
สันตัวจังไปจังสัน
ปนดะเอียงขวงหนาบ่ได้ไม่จังสมเจ้าของฐานะเป็นโจรสมเกียรติเจ้าของซะเด้อ
เออ ห่วยเขาว่าสั่งก็ไปปนให้ในเพียงสัน
บอกมาครับเรื่องปนถนัดมากเขาว่ากินแปดเดือนก็ได้ปนหยังพอ
หญ้าม่อนข่อยหกหก
เอ้า ปนหยามันจังไดบ่มันเขาว่าเสียหยาเด้อเด้อ
นั่นละไปเสียหญ้าก็ไปขายหญ้าเดียวกันละ
อ่ากินใส่มึงเอ้ยมันเลยใส่เขาบอกว่าเป็นปนหยาพะนะ
มักปนมักขาเด้
มันก็ต้องแง่ที่ขั้นข้อมันต้นนั่นน่ะ เนี่ยฮอดใส่อีกล่ะ
ไหว
โอ้ยมันมาส่วนโมให้เว้ย
เจ้าอย่าเว้าน้ำดูไหลาย
เจ้าก็จะว่าน้ำข่อยเจล่ำไปเลยที่เรา
ก็จะว่าข่อยท่าไงอีกแล้ว
ปนกระป๋องนมอยู่มือเด็กน้อย
บ่บ่เลยว่าแล้วคัน
น้อย
เอาผ่าน พอใจแล้วล่ะ
เจ้าจะเบิ่งก่อนแนวนี้ กระป๋องนมอยู่มือเด็กน้อย
มันว่าได้อยู่มันแกล้งข่อยซื่อๆแหม
สมกับตัวของข่อยเป็นโจรที่คนซา
อืม
พ่อไม่ถึงเวลาบ่ได้หาออกปนมันเก็บทองเกือบตายผู้ฟังเอ้ย
ห่วงตายแต่ป่นโลกก็พอสิแตกมันยังบ่ฮู้จักอยู่
โอ้ยมียาแอนตาซินยังไม่ต้องกลัว เกิดดอกฮอนเก็บแข้งเก็บขา
เป็นโรคประดงต้น
โอ้ยมียาประดงเก็บนครไม่ต้องยัน
โอ้
แม่นไปเอาหมอมากระบอเศร้ารกไปใด
อืม
ถึงเวลาเป็นไข่เก็บแอวบ่ค่อยบนขันในยางออกปนสาแล้วจังคอยเศร้า
อุ้ยโรคจะได้มาดื้อยาแต่ว่า
ขนาดกินบักข้าวบ่เคยปอกฮอดกระปู
เลือดเบิดหน่วย
ฮอดเปียกฮอดขวน
มึงอย่ามาคุยมึงอย่ามาว่ากูเงือดไหลกูบ่เงือดดอก <laughs> ปอกข้าวหน่วยหน่อยเหมืองเนาะ
โอ้เจ้าบ่เข้าใจบักข้าวเขาปั้มมาแกงยอดอ่อนๆมาช่อดอกมันน่ะ
ยอดเดียวร่วมกันได้หมอเดียวนั่น
เออหวานๆนั่นน่ะ
ว่าขอสดบวงหนึ่งหกหน่วยบนต้นแหม่
นั่นล่ะเว้าสู่ฟัง
ว่ากูระวังหน่วยบักใหญ่ที่สุด
เข้าใจได้ไหมเว้ย ย่างเขาดงไปเก็บเห็ดตั้งแต่เสือกันยังยาน
ย่านต้นเลี้ยวบางหนาจึงเฮ็ดเพิงท่ามนี่แหม่
โอ้ยหาขวมึงเอ้ยจะมาจ้างกูมาตีกะกักแล้วนี่แม่ ขึ้นคู่พันไปยิ่งสร้างพ่อไปถึงกลางทางก็เรียกพ่อหมูไก่
นั่นละเพิ่นว่าฟุกของจักเนี่ย
กับผมคือโจรไงหากินแต่ลาบสร้างเลยบ่อยาก ฮอดลาบไก่
เอา มันมาแม่นมองลงไง
เอ้ยเอ้ย
โอ้ ลมบะตองใบไผ่โวกวิโว
ลมพัดตองใบไผ่โวกพี่โว
ลมบ้านตองใบโพโวกวิเวกโจกเกกน้ำล้นตอนฟ้ากังไม่เขื่อนวัง
จะล่ำก้อนข่อยไหมล่ะ
พอได้ก้อนเจ้าพุ่นก้อนนี่
เอาเจ้าคือใดพอ
ก่อนมาล่ำแม่บุญเพ่งต้น ก่อนน้องเจ้าของบ่ดีห้องผู้อื่นมาอัดไข่ ข้าพเจ้าคือโจรไงเคยกินแต่รับสร้างเลยบ่อยากขอลาบไก่เลย
ว่ามันลงได้กับบุญแล้วได้ล่ะ
ให้ละเขียนให้ก่อนล่ำก่อนเจ้าล่ำหัน
ว่าก็ใช่มันยืนยังไงอันตัวผู้เขียนก็ได้
โอ้
เฮ้ยเขียนบ่ของบ่คือให้บ่สัมผัสจังมิด
โอ้ยอาสิจมไหล
กูล่ำยากล่ำแค้นให้มือใดก็ได้
กูล่ะเขา
แต่ตนจะสูงให้
เขาเขียนในล่ำซ้ำนี่มันดีอะล่ะ
โอ้
ปกติเป็นโจรเขาบ่ให้ล่ำดอก
นี่
ออกมาก็เว้าไว้แล้วโกกเป็กฟันซะฟันใส่ไปโหลดได้เย็นนี่
เอิ้นหมอลำได้จังไดสั่นก่อนลำมาอยู่นำผู้ใดสั่น
พูนพระเอกออกมาพูนมันจังคักไปกองอยู่หันเมดบทล่ำ
อ๋อ บทลำ อ๋อ
มันยากแต่บัดเลือกโตแสดงไปได้นี่บ่เป็นเลือกเอาแต่เสียงอย่างเดียว
ได้เลือก ได้เลือกอยู่ดิ
หวยรูปร่างอรซ่อนอ่อนแอนผิวเนื้อนมไข่ในตาหยาดน้ำผึ้ง
เอามาอยู่น้ำเจ้าตีหมอนี่
นี่ละ
ว้ายเขาซาเขาลือพะโลหมอนี่แม่ ไปเรียนอยู่ไสกระสร้างเขาเจ้าลงข่าวหนังสือพิมพ์
<laughs> เจ้าได้อ่านอยู่บ่
เออแม่ยกเหมารถน้ำก้นโอ้ยออกมาแต่ละฉากนี่พวงมาลัยเต็มข้อ
แมน แมน
มีแต่แบ่งสีม่วงแม่
แมน
ดีใจน้ำให้กันยังว่าไปวัดบ้านแก้วเบิ่งมีแต่ซูเปอร์แมน
แมน แมนไป บ่แมน
ฮะ
ห่วย
คนละคน
อ่ะ
อันนี้ของแท้ทั้งนั้น ห่วยคอยเขียนก่อนล่ำแบบสัมผัสลูกโซ่ให้ล่ำไปล่ำโซ่อยู่เชียงใหม่มือนั้นเขาก็โอ้ยขึ้นบ่ทันหอดลูกโซ่ซ้ำ
อืม เป็นไง
เว้ยสาวไปห่างนำมาสามจนได้เลือกเอา
โอ้
ปาดโอ้ยกูอยากเป็นพระเอกได้วะ
โอ้ยเบิ่งเจ้าของเนี่ยฮะมึงเอ้ยกูวันบอกมีเน่าล้นขวน
บักมียัง
มีแต่ในกองเอเล่อยู่มันมีไฟไหม
หวย
เอาเป็นพระเอกไงก็ได้ได้หรอพ่อ
บ่บ่ขอร้องขอร้อง
เออแมนขอลองเถอะย่านเจ้าภาพเป็นสร้าง
เออ เออแต่
บอก
เป็น
ทำนี่กูก็ยืงแล้ว
เป็นโจรนี่ละ
เป็นโจรบอก
ทำกินข้าวโพดบ่ต้มหมูรสโอ้
เออ เฮาบ่ต้องล่ำเว้าเอา
บอกเอาที
เออ
เนาะบอกเอาก็ได้แต่นะ
บ่ตั้งกล้าเปลี่ยนหมอลำแท้เร็วเบิ่งหน้ามันเนี่ย
แมน
โอ้ย ห้องจะบอกเว้ย
จักว่ามันยังเว่ากับพิษล่ำกับพิษจักเย็ดแนวใด
หาความพอดีบ่มีจักเสียบอกบอบจะมานั่งอยู่เนี่ย
เอามาจากสมบทบาท
มันเกิน
เนี่ยซ้ำใดสิพอดี
มันบ่เป็นตาฟัง
ซ้ำใดสิพอดี
สมนามต่ำทองเหลืองสำเนียงกับพ่อต้น
บ่
นี่ขลาดห้องคนย้ำกูตกเก้าอี้
ว่าวันมาคนรุนแรงสนอกพอดีก็ได้ ขอสมนามตามทองเรือง
เออซ้ำนี่แหละพอดี
ข้าพเจ้าเองคือมหาโจรเจ็ดร้อยห้าสิบ
โจรห้าร้อย
ว่าไงก็ห้าร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบไปเลย
กระเทินแล้วก็เพียงบ่เต็มแปดร้อยเลยท่าน
พูดพระท่านได้พ่อปล้นอีกสามเถือจังสิพ่อ
สิปล้นอาวุธ
เออ
จ้างมันก็ได้บ่ได้ปล้น
ได้ปล้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เมียนมันก่อน
เฮ้ยเมียนคอยบ่ได้คอยเซ็นไงซะยัง
มันอยากหัวตัวเดี๋ยวนี้เขาว่าต้องการแล้วมึงสิไงไปเดี๋ยวก็สั่ง
อีหลี อีหลี
บ่ส่งสารซ้ำไปก็สิบ่ส่งไปฮอดมันยกฟ้อง
หืม เออ
จับนางอย่างเผาถิ่มลวด
โอ้ยจับคอยบ่ได้กันยังมา
สิเต้นนี้คือมัดนี่ติ
บ่เต้นนี้แล้วโจรจะคอยโจรมีระดับได้เลย
เอ้
ได้ฮอตใบประกาศ
วาย
ได้ฮอตถ้วยเกียรติยศได้ฮอตโล่ได้ฮอตเหรียญทองคุณ
เอ้ โอ้ อันผู้ว่าเพิ่นมอบให้นะ
ป้นเอานี่แล้ว ไอ้คนมอบให้ยังมีมือจะเสียเกียรติเจ้าของตัว
โอ้ยถ้วยกองเอเลียอยู่เฮือนมันผ่านวัดมันสิมันออกของวัดสิมา
มันติดมาซื่อๆ
โอ
แมนฮอ้กกะละมังหมดแล้วสังเกตมันขันมีตะวออยู่หลังแมนเบิดวอใหญ่
องค์แดงๆนั่นก็แม่น
แมน
โอ้ยมาตั้งกิ่งมาไหว
ห่วยเบ้า อาชีพของข้าพเจ้าคือปล้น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 
โอ้ยกูหูจักแล้วล่ะ
ยันว่าเข้าใจสนอก
กูสิเริ่มสั่งหมักปอบได้ขึ้นเรื่อยๆเลยบาดนี้
เมื่อใดบ่ได้ปล้นกินเกลือกับบ่หวานกินน้ำตาลกับบ่เค็ม
นั่นฟังสิ คันลงกินเกลือหวานแล้วมันแม่นคนเมืองละบาดนี้
ไม่ยังท่าน
ผูกไว้แต่ล่างเถียงอยู่ไกลไปได้ก็ยังเด้ไปเลี้ยอยู่ขี้เท่านั่น
อันนั้นงัวพันตัวนั้น
มันคักก็นั่นพุ่นแล้ว
จะว่าเป็นจังไดคันบ่ได้ปล้น
กูอยู่จากลำลือ
เกิดออกหอนออกล้นมีตั้งแต่สิทนสิหัก
ไว้ หักทน
โอ้สิหักสิทนขออภัยคอยเว่าโตด
บ่ไปโลดบ่ถือสาดอกพี่บ้าเว้า
ขนาดกินข้าวกับลาบงัวเอาผงสุรสประเทศใส่เป็นกิโลกิโลยังบ่แสบคันบ่ได้ปน
สัมพอหัวหน้ามึงผมดกก็รอดละ
ไว้ บ่เกี่ยวกับข่อยข่อยบ่ได้กินน้ำเขา
มันคือล้นสั่น
อันเขาถือยางไก่ไปซื่อๆ
น่ะใส่หลายแล้วมันเป็นสั่นล่ะข่อยบอกว่าแต่ผมแล้วถ้าเขามามัดแอวก็รุดว่ะ
คันมือใดได้ออกปน กินเขาก็บายบะโกดิบ ก็มีแหง
อืมยังพาลูกพาเมียงไปกิน
ใครอยู่ได้ล่ะ
บ่จะของฝาดสิ
ฟาดมันสิเป็นหยัง
กินแล้วท้องผูกมันเบ่งออกบ่สิบ่เปลี่ยนกันกิ้มให้กันอยู่เดินบ้านนั่นเลย
โอ้ยข่อยไม่ยาระบายบ่ได้กินดอก
เออคันหูยาใครอยู่สั่น
ตำกล้วยดิบสองโคกกินเข้าไป
เอาที่ละฟาดบอกฟาดอ่ะ ซิวต่อเขาว่าบาดเนี่ย เราว่ามันหูจักยาอีหลีปอบเอ้ย
เอาแกนก็เก่า
มาซ้ำอัดเกียดบังไฟเลยนะ
โอ้ยข่อยไม่ยาดีก็นั่นอีก
ยายังอีกวะนี่
ตำมาเป็นดิบสามโคกกินเข้าไปก็หมักตำยานน่ะ
<laughs> สว่านไฟฟ้าก็ยังออกแสงมัน
แกนก็เก่าจะได้สิออกซะน่ะ
ระเบิดหินนั่น
วาย
โอ้ยมันกับบานเบิดทละ
บ่บานดอกสี่ขอดข้างมับนั่นแหละ เคยเห็นตัวเขาปอกบางขอลำ
อืม
โอ้ไปตัวตีบตัวแดน เมื่อคืนนี่
มืดมืดเด้เนาะ
มันก็มืดละเขาสิว่าไปอยู่นี่ก็ได้
เนื้อกับจังหวานตัวละ
เจ้าก็จะเฝ้าลงมาก่อนข่อยไหมล่ะ
ไว้ก็จะบ่อยเอื่อยเนาะน้ำคุยกันเนาะ
เว้ยเว้ย
พอว่าปากว่าบอกพอที่ว่ารับเราตีพอที่ว่าอีกล่ะ
เมื่อคืนนี่ว่าสิงดการขาเลย
อืม
แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อบังคับ
แน่
พอมาหอดมองเลนปุ๊บนี่แหละคนสิรับสินอนมาส่งเสียงรบกวน
อืม
ข้าพเจ้าแล้วเกิดความรำคาญตบไปอย่างแรงตายสองหนีไปได้หนึ่ง
อืม เฮ้ยคนทางไหน
ยุงครับ
จะไว้ โอ้ย นบ่มุ่งกลางนอนเว้ย
บ่ไม่มุ่งนี่แล้ว
มันมีมุ่งก็นอนน้ำท้องใสที่มันมุ่งมันหลังไงแต่มุ่งหาหูมาเลยนั่น
งูหาหูก็เสียเป็นยังกลางหูเดียวนึงอ่ะ
โอ้ยปอบตัวก็ขี่ที่ต่างบ้านเขา ผูกเอ้า ผูกหูเดียวที่ว่าซ้ำตากแหนเด้อ
ซ้ำตากแห่สิบสองสองแล้ว
มันสามารถสีนอนได้สิ
นั่งเอา
มานั่งจะได้ได้ยินเสียงโกนกาดลาดด้วย
เฮ้ยโกนแบบนั่งๆละ
อุ้ย
หลังจากนั้นผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง เหตุการณ์บ่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ยุ่งตัวบ้าตายบินกลับมาอีก
ว่ามันยุ่งได้แล้วเนี่ย
ฮะ
คนอีหลีนี่ละ มีคนวอยมาบอกว่า
วางเลย
มีคนสิมรลำหางเคียงอยู่มองเลนเนี่ยสี่คน
เออ
ผมก็เฝ้าเลนมาเมื่อเหตุการณ์พอ
แม่น
แมนอีหลี
ที่
มันกำลังสิลวนลามดึงหน่อย
เจ้าเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ผมก็เฝ้าเลนมาจับข้อเสียกันตบอย่างแรงสลบข้ามือหนึ่งแลนหนีไปได้สาม
อดว่า นี่ แน่ยังปล่อยมันหนีอยู่เพียงบ่จับส่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองปล่อยไว้ก็เป็นภัยสังคมสมีหาจังเลย
ครับว่าสิจับตัวมันก็แลนหนี
รับผิดชอบสังคมซอยกันได้ที่
ผมก็แลนน้องโกนลงไป
เป็นหูเป็นตายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไหม
แลนน้องโกนลงไป
นำไปโลด
แลนน้องโกนลงไป
อืม
พอไปหอดเครื่องทาง
มันก็มอบตัวเห็นวะ
มันหันหน้าเข้ามาคิดสู่
จะ
พร้อมชักปืนออกมาสามกระบอก
เอา
ผมยืนชะเง้อ
อืม
มันยกปืนขึ้นเตรียมสีเหนียวไก่
ไหว
ผมตกใจสุดชีด
แลนบังเสาไฟฟ้า
ตื่นพอดียังวะ
โอ้ย พี่บ้ามาแก้ความฝันตูกูฟังเรา อย่าแห้งกูอื้อกูนอน้ำปอบไปเลย
โอ้ยเสด็จขึ้นเฮียเต็มหน้าผากอยู่อย่างมันยิ่ง
สบเห็นมันหอบถุงปุ๋ยใหญ่มานอนฟังทั้งพี่ฟังสะพานพี่
หลังจากนั้นผ่านไปสดสดหอนหอนพอว่ามันฝันได้เรื่องจริง
เอา
เห็นกับตาจะจะเลย
เออ
เสียงเซลยังมันเขาเจ้าขายกับเขาทั้งหลังน่ะเออ
เนี่ย อือหือ
อุ้ยมึงขาคอนวอยกูตายบ่ผมก็เฝ้าได้ในเบื้องเหตุการณ์พอเอ้ยมุนเอเลย
อืม
วัยรุ่น
อืม
กินน้ำกันลุ่มกันเองหาลุ่มหนึ่งไม่พอ
อุ้ยบอกแล้วเรายาปาปิ้งอย่าใส่กินเกินกำหนดกินเพราะกินยานี่เป็นยาก็ได้
โอ้โห มาสั่งเป็นตะเกียบ
กินหลายมันตาไล่มันจื้อหน้ากันได้เบิ่งเลย
อืมลืมกันเลย
ผมแลนไปหอดมอน้ำเบิดทางสู่เลียดอาบโตเลย
นั่นที่เรา
โมจักบันยะบันยัง
ผมคันสิบใส่ก็คือแรงน้ำใจ
แม่นแล้ว
ผมก็เฝ้าแลนไปจับก็อีกยกขึ้นก็
ซอยเลย
เซ่ แลนผู้ละออกความสะพานบนซีหาโต ตัวหนึ่งมาท่านโมมาขี่เฮียน
ว่าแล้วกูเป็นอุ้มหมาขี่เงี้ยแลนพาปลาหยาอยู่ข้างหลังนี่
ตัวหนึ่งหูสอย
เจ้าบอกนครนายเจ้าภาพเลยนะถอยลอยถอยลอยน้ำกันดีแท้ๆเจ้ามือมานอนน้ำมันมันเลยเง่าไปเลยบ่หัวของซาเรื่องล่ำเลยมาบอกเรื่องหมากัดกันเสยอยู่ล่ำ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 เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
กูอื้อกูนอนน้ำยางดี
เอาเรื่องเนาะ
เออห่วย
มันเห็นเหตุการณ์นี่แหละ เอาเรามาคืนในฝันดีเลยเกิน
โอ้ยนี่มันกูจ้างหมอลำมาฝันครับเด้อมึง
บ่ทบทวนให้ฟังมาสิดอก คันฝันยังสิออกหาปนคือสิโศกสีหมาน
เย่
เออ
อืม
ได้เวลาพอสมควรข้าพเจ้าต้องออกหาปนซะก่อนเอาดาบมา
อืม ไปซะนั่นในเบิ้งตัวอื่นมารับ
ฟังละมาโดนแล้ว
เนี่ยเขาก็รับมาแม่นเด้อ
คำสรุปเขา
โอ้เฉพาะฉากนี้
เออ ฟังละมาโดนแล้วจนเวลาหอตีสี่
ปอบปอบอีตัวบ่คือตีสี่ปะนะ
สมมุติ
ตัวคือไปเรื่อง แต่ว่า
หาลังเชื่อมันบ่ดีพ่อแม่ยาวเอาขึ้นจดหมายหน่อยส่งมา
โอ้ยข่อยจะอายไล่มือข่อยบ่งามให้ข่อยตีเอาเปียง
เอาตีก็ตีตีวางไหนเอา
บ่เป็นแต่ที่แตก อื้ออื้ออาอาไล่หมูไล่หมาหมูปลาหยาปลาเน่าบ่หาวหันลำเตยไปบ่
ฮะ
เตยพม่าลำขวัญที่ชักชวนน้องยานี่
โอ้มักเตย
เตยจบปับฟอนงามๆพระรามแผงสอนหนุมานถวายแหวนเฮ็ดเป็นบ่ขึ้นฐานะเตอุ้มถุงปุ๋ยใหญ่มองนั่น แล้วต้องหนาเป็นแต่หยอกมาหน่อยดีให้
โอ้ยมักไปแล้วเลี้ยงฟ้อนน้ำข่อยเนี่ยมีหอดทาไหมไหม
ท่าเลย
ทาสร้างสิ่งไม่ทาลิงอุ้มแตงทาแห้งตากปีกมีบัด กูรำคาญกู ต่อหน้าต่อหลังกูก็ลืมเป็นเว้ย
ปาดคนคุยยังไงไหม แต่งตัวแล้วแล้วยืนขึ้น โอ้ย ว่ามันสารพระพุ่มเลยเว้ย เออจังหวะนี้แหละจังหาว
แฟนจ๋าใบหน้าสลอน แฟนจ๋าใบหน้าสลอนใจข่อยอ่อนซ้อนไม่วางเว้น หัวใจ เพเต้นเมื่อได้เห็น หน้าเธอทายเบลอ เบลอพี่หลงรักเธอละเมื่อไม่มองเห็นเชิญนวลน้องอยากเป็นเจ้าของเนื้อทองสักคนอยากเป็นเจ้าของเนื้อทองสักคนใคร แล้วชายใหญ่บักใหญ่คนผู้ใดก็บ่คือคนเจ้า ไว้เท่ากะบ่ปานทรมานใจอายงามไหลเด้อไทยกะแมนคนยันยันพี่แห่งอยากพ่อเอาเมียรอผู้พื้นเงยเบิ่งเซิงมาเบิ่งก็เห็น เบิ่งเซิงมาเบิ่งก็เห็นงอนงอนเงินไอ้บายเล่นเตะบอคนเจ้าเป็นสีงองอคนเจ้าเป็นสีงองอมาปวดมาคอคือขอของเขาคอยบ่อยากเอาคนเจ้ามันงอคอยอ่อนซ้อนเลยเด้อ่อนซ้อนเลยเด้เล่เล่เปิงเปิงเบิ่งทั้งหลังหน้าสุดซาทั้งหน้าละละพัดให้งามที่ขอถามแน่เด้อล่ะ หน้าดำแม่นแล้วไปเด้อดำแล้วแม่นแต่เขา หน้าเจ้าแม่นบ่เห็นเนื้อเย็นไทยเป็นเจ้าของ เนื้อเย็นไทยเป็นเจ้าของพี่ขอไม่มองพี่ขอไม่มองพี่ขอไม่มองไอ้ไม้ปองสะงอน ไม่น่าขนตางอน ไม่น่าขนตางอนพี่คิดอ่อนซ้อนสองตอนสองแก้มพี่อยากจะแย้มสองแก้มมางอนมาสะอ่อน ซ่อนแก้มอยากนั่นแซมสองแก้มแป้งแซงหน้าจะนวลเด้อแม่นของแป้งปากเจ้าแดงเด้อละแม่นขอยอมปอมลีแม่นลุงไข่โอ้ยไทยเปิงเซิงไทยเปิงเซิงเออเทิงจ้องลุมไทยเปิงเซิงเออเทิงจ้องลุมบ้านขนสุ่มสุ่มอ่อนซ้อนเด้ มานั่งไหมพ่อ คือว่าจะเบิ่งฟอนมานั่ง เร็ว
เชิญเชิญ ไม่ตก
นั่งก็นั่งบ่สนิทใจหรอก หมอลำเป็นว่า สวบหน้าสวบหลังไม่ซีตัว สวบไปหมดเนี่ย มันมันเฮ็ดหยังอ่ะ มันมันฟ้อนแล้วมันดึกยังดัง โอ้ยคนผู้ยังไงฟ้อนบ่ปานบ่มีกระดูกกระเดี่ยวแม่ ไว้อยากให้แม่ใหญ่ซุ่มนำมาเห็นบางได้สีของเขาให้วะ มันล่ำมาไปแต่ที่แตกฟ้อนฟ้อนงามมีเลยฟ้อน นั่นฟ้อนแบบพระรามตามกวางมานี่หลงส่วนกวาง มือตั้งโกผาเลย ปวดยอดส่งจูบอยู่กลางป่า โอ้ฟ้อนแบบสาวหน่อยป้าแป้ง แฮ่ แฮ่ เนี่ยอ้าวแย่งแวนเนี่ยบัน โอ้ย ไม่ได้แล้ววะ โอ้บนสาวผมบน มันจังหวะได้หน่อย มันหนังตะลุ่งต้นนี่ เออนี่ลิงอุ้มแตงมาดิชัดเลยบาดนี่ ลีลาการฟ้อนของหมอนี่ต่างหมู่ มันลูกผสมหลายอย่าง โอ้ย กูบอกว่าถือเด้อจังหวะเนี่ย เขามาสร้างกระทืบห้องของแมน มันหนักไปทั้งว่าหมูหุ่น อันฟ้อนแนวข่อยมากกันนะ หนุมานถวายแหวนนั่นไหมฟ้อนเปลี่ยนบ่ เฮ็ดบัง เออ อ่อนซอยแล้วเมียดแล้วไม่ เอ้ยยอดตัวลงกระดิกกันเด้อ หนุมานถวายแหวน โอ้ยบ่แมนโอ้ยมันกลมบ่ดอกไม้มันปอบมึงเอ้ย วันสิถวายแหวน บางทางหลังคือหนังเป่าบุญกิน นั่นดึงดาบว่ามันองครักษ์จันทร์ เฮ้ยเฮ้ย ถุงปุ๋ย โซ่เพ่งดาบ โซ่เพ่งดาบบ้างกันนะโอ้ยฟันเป็นมันแบบหนังจีนนะนะ เออมึงผมกูขาดถุงปุ๋ยเลย ยังอ่ะ มึงเป็นบ้าสิฟันไปทางอื่น ไม่บอกกับพี่บ้าบอกตัวแดง อีตัวทีบตัวแดงเลย จุ๊บเจ้ เฮ้ยเว้ย เจ้าจ้า เอ้า จากวงพระจันทร์ มันสิหลุดมือว่า โอ้ย